กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน กระผมอาคมเกจิ Channel ขอกราบสวัสดีทุกท่านครับผม พูดถึงชื่อเสียงของท่านเจ้าคุณราโมหรือหลวงปู่ทวดโด่งดังในหมู่ประชาชนระดับรากหญ้าสู่ระดับสูงสุดของกรุงสยาม ในตอนนั้นแม้แต่พวกโจรที่เที่ยวออกหาปล้นเรือสินค้าของชาวบ้านในแถบถิ่นนั้นเมื่อรู้ว่าท่านเจ้าคุณเป็นผู้มีความเก่งกล้าสามารถในด้านวิชาอาคมเอาเท้าเหยียบน้ำทะเลก็ทำให้น้ำจืดได้ปราบโลกห่าที่ลงกินคนในกรุงศรีมาแล้วเหาะเหินเดินอากาศก็ได้ พวกโจรก็คุยกันว่าไอ้กูอยากจะรู้นักนะว่ามันจะเก่งสักแค่ไหน เจ้าคุณคนนี้จะมีปาฏิหาริย์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ กูกลัวจะลือกันไปอย่างนั้นเองแหละมันอาจจะเป็นกุศโลบายทำให้ชาวบ้านเลื่อมใสแต่ก็ดูจะได้ผลพวกชาวบ้านพวกที่เคยมาร่วมชุมโจรกับพวกเรามันก็ถอนตัวไปหมดแล้วครับลูกพี่เป็นเพราะพระรูปนี้แหละเอาไปอบรมสั่งสอนต้องกำจัดวันนี้เพราะมันเป็นตัวขวางการทำมาหากินของพวกเราจับโยนทิ้งทะเลให้ไอ้หลามมันแดกซะเลยดีไหมจะได้ไม่มาเป็นก้างขวางคอการทำมาหากินของพวกเรา มึงคิดได้ชั่วเลวทรามได้สะใจของกูจริงๆ <laughs> เออพวกมึงเอาคืนนี้ดีไหมวะ คืนนี้มันเป็นคืนเดือนแรมนะสิบห้าค่ำแสงสว่างไม่มีเหมาะสำหรับการที่เราจะลักพาตัวมันไป เอ็งอย่าลืมเตรียมไฟฉายด้วยนะไปพวกเรา และแล้วแผนการอันชั่วช้าของพวกโจรมันก็ได้เริ่มขึ้นในคืนนั้นเลยเพราะวัดช้างให้อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านและชุมชนมากพอสมควรพอตกกลางคืนก็แทบจะไม่มีใครเดินแถวนั้นแล้วพวกโจรจึงพากันมาแอบซุ่มรอจังหวะตั้งแต่หัวค่ำช่วงเวลานั้นพระเณรต่างๆก็ขึ้นบนศาลาเพื่อทำวัดเย็นสวดมนต์ฟังเทศน์เป็นปกติกว่าจะเสร็จก็คงสองสามทุ่มซึ่งตอนนั้นวัดจะเงียบมากๆและยังมืดสนิทจนมองไม่เห็นอะไรที่วัดก็ใช้แค่ตะเกียงน้ำมันก๊าซที่ให้แสงสว่างไม่มากนักเมื่อพระเณรกลับขึ้นกุฏิกันหมดแล้วท่านเจ้าคุณก็เข้ากุฏิของท่านแต่คืนวันนั้นท่านเกิดอยากจะเข้าห้องน้ำก่อนจะจำวัดพอท่านเดินลงจากบันไดพวกกลุ่มโจรก็ใช้ผ้าคลุมหัวเป็นไอ้โม่งออกมาจากที่ซ่อนใต้ถุนกุฏิของท่านพร้อมกับเข้าประกบ ท่านเจ้าคุณห้ามส่งเสียงดังเอะอะโวยวายเด็ดขาดไม่งั้นตาย พวกมันก็กรูกันออกมาจากใต้ถุนศาลาบ้างกุฏิบ้างเอาปืนมาจี้บังคับให้ท่านเดินตามพวกมันไปแบบเงียบๆท่านเจ้าคุณที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดมาใหม่ๆไม่พูดไม่คุยอะไรและไม่ขัดขืนยอมเดินตามมันไปอย่างว่าง่ายระยะทางจากวัดไปท่าเรือน้ำลึกที่เป็นที่จอดเรือของพวกโจรก็ไกลมากพอสมควรเส้นทางที่จะพาไปนั้นเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆถึงแม้พวกโจรจะชำนาญในการเดินทางลัดก็ยังเป็นอุปสรรคพอสมควรไอ้พวกโจรพวกนี้มันจะขาดบุหรี่ก็เป็นอันไม่ได้เมื่อท่านเจ้าคุณไปถึงเรือแล้วพวกมันก็พักผ่อนด้วยการสูบบุหรี่กันทุกคนเนื่องจากในช่วงที่แอบซุ่มรอจับตัวพระนั้นต้องงดสูบบุหรี่เป็นเวลานานแทบจะลงแดงกันเลยครับท่านผู้ฟังเมื่อสูบบุหรี่เข้าเต็มปอดแล้วก็นำตัวท่านเจ้าคุณลงเรือไปเตรียมที่จะออกจากฝั่งมุ่งหน้าไปลงทะเลลึกที่มีแต่ปลาฉลามอยู่เป็นจำนวนมากอากาศในคืนนั้นเริ่มเย็นและมืดจนมองไม่เห็นอะไรทะเลก็เริ่มสงบพวกโจรก็พากันขึ้นเรือกันหมดแล้วแต่ยังรอคำสั่งของหัวหน้าออกเรือเว้ยออกเรือเว้ยนี่พวกมึงรออะไรวะรีบออกไปทะเลเร็วๆเดี๋ยวนี้ เสียงของหัวหน้าโจรมันสั่งเรือใบแล่นออกจากฝั่งได้ประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้นเรือก็หยุดไม่สามารถไปต่อได้เหมือนมีมือของปีศาจทะเลดึงเอาไว้หัวหน้าโจรและสมุนต่างพากันตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทำไมอยู่ดีๆเรือถึงหยุดไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อไปได้เกิดสาเหตุอะไรพวกมันก็พยายามที่จะชักใบให้เรือแล่นไปทั้งยังพากันกระหายน้ำจนหน้ามืดตามัวทั้งๆที่พากันดื่มน้ำมาแล้วก่อนลงทะเลจะกินน้ำทะเลก็กินไม่ได้เพราะมันเค็ม จึงต้องนั่งมองตากันอย่างน่าเวทนา มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะต่อไม้และก้อนหินโสโครกแถวนี้ก็ไม่มีหรือมีอะไรมาดึงเรือพวกเราไว้หรือเปล่าหัวหน้าโจรมันพูดขึ้นมาลอยๆตามประสาขณะกำลังอิดโรยเต็มที่แต่ก็ไม่ลืมสั่งให้ลูกน้องไปดูใต้ท้องเรือว่ามันมีอะไรมาหนุนอยู่หรือเปล่าพอลูกน้องลงไปดูก็ไม่พบว่ามีอะไรใต้ท้องเรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พวกโจรคิดและมีความรู้สึกเริ่มหวั่นไหวอยากจะว่ายน้ำกลับไปหาน้ำดื่มก็ไม่มีแรงพอที่จะว่ายไปได้ขืนลงไปตอนนี้ก็ต้องตายแน่นอนท่านเจ้าคุณมองพวกโจรด้วยความรู้สึกเวทนาถึงแม้ว่าท่านจะรู้ว่าพวกมันจับตัวท่านจะเอาไปทิ้งทะเลเพื่อให้เป็นเหยื่อของปลาฉลามแต่ก็ไม่เคยคิดจะโกรธแม้แต่น้อยท่านคิดเพียงแต่ว่าคนเรานั้นหลงผิดกันได้ ท่านเจ้าคุณไม่อาจที่จะทนดูพวกโจรมันทุรนทุรายได้อีกท่านจึงตัดสินใจตั้งจิตอธิษฐานขอให้ทะเลในบริเวณที่เรือใบจอดอยู่นั้นมีน้ำจืดเหมือนน้ำฝนสามารถดื่มกินได้หลังคำอธิษฐานจบท่านได้ใช้เท้าขวาจุ่มลงไปในทะเลวกไปวนมาข้างๆเรือฉับพลันก็เกิดแสงรัศมีแผ่ออกไปเป็นวงกว้าง หมุนวนอันซึ่งเกิดจากฤทธิ์อำนาจบุญบารมีของท่านเจ้าคุณ ตักน้ำขึ้นมาดื่มแก้กระหายกันได้แล้วตอนนี้อาตมาทำให้มันจืดสามารถดื่มกินได้ แม้ท่านเจ้าคุณจะบอกว่าน้ำเป็นน้ำจืดแล้วแต่พวกโจรก็ยังไม่เชื่อและคิดว่าน้ำทะเลมันจะจืดได้อย่างไรถ้าจืดก็คงปาฏิหาริย์แล้วเมื่อไม่เชื่ออาตมาจะดื่มให้ดูนะ ท่านเจ้าคุณกล่าวแล้วก็วิทน้ำทะเลเข้าปากดื่มลงไปให้พวกโจรดูพวกโจรคิดว่าเดี๋ยวท้องไส้ก็เป็นเกลือแต่เมื่อท่านเจ้าคุณไม่มีอาการใดๆออกมาให้เห็นพวกมันจึงลองวิทน้ำมาดื่มชิมดูบ้าง จืดจริงๆไอ้พวกเอ็งพวกมึงมากินได้เลยพวกเราไม่ตายแล้ว พวกโจรทั้งหลายต่างก็ตักน้ำขึ้นมาดื่มทุกคนมีความรู้สึกว่าน้ำที่ดื่มกินไปมีรสชาติอร่อยชุ่มคอและที่สำคัญมีพลังขึ้นมาเหมือนได้ดื่มกินยาวิเศษร่างกายที่อ่อนเพลียกลับมีแรงสดชื่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดทำให้พวกโจรเชื่อว่า ท่านเจ้าคุณมีบุญญาบารมีจริงๆตามที่เขาเล่าลือเมื่อพากันเชื่อและสำนึกได้จึงพากันเข้าไปกราบขอขมากับสิ่งที่ได้ทำลงไปเป็นการล่วงเกินผู้ทรงศีลทรงธรรมอันประเสริฐโดยรู้เท่าไม่ถึงการเมื่อสำนึกผิดได้แล้วพวกโจรได้แล่นเรือกลับเข้าฝั่งแล้วพาท่านเจ้าคุณกลับไปยังวัดช้างให้ตอนนั้นเวลาก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วท่านเจ้าคุณก็มีเมตตาเทศโปรดโจรในเรื่องของบาปบุญคุณโทษและเรื่องเวรเรื่องกรรมให้พวกโจรฟังท่านได้ยกเอาเรื่องราวของนายมะคะผู้ใจบุญอันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลมาเล่าให้พวกโจรฟังเพื่อให้รู้ว่าการทำดีย่อมได้ดีดังเช่นนายมะคะเมื่อเขาตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะหรือพระอินทร์บนสวรรค์ ก็จบลงไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังขอขอบพระคุณหนังสือพระเกจิห้าแผ่นดินกระผมอาคมเกจิ Channel ขอขอบพระคุณครับ